ครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะปามาผ่อก๋านแป๋งเสนาสนะปราสาท นี่นะครับ สล่ารุ่นใหม่ทั้งนั้นนะครับ ก่ำลังทำงานกั๋นนะฮะ อันนี้เราจะไปตี้ไหนกันครับ
ไปเชียงตุงครับ พม่าครับ
แล้วฮู้สึกอย่างใดครับตี้ได้มาเยียะอันปราสาทนี่ครับ ฮู้สึกอิดก่อครับ
รู้สึกปีติยินดียิ่งครับ เพราะว่าวัยรุ่น <laughs> อย่างวัยรุ่นเจนผมนี่จะมาอย่างอี้ก็หายากแล้วนะครับ
ครับ แล้วฮู้สึกอย่างใดครับ ตี้ว่าถ้าว่ามันจะมีคนมาสืบสานเนี่ย มันจะเป๋นความฮู้สึกอย่างใดนี่ครับ จะฮับสอนก่อ หรือว่าอย่างใด
ฮับสอนครับ ฮับสอนก็ฮู้สึกปีติยินดียิ่งเหมือนกั๋นครับ เพราะว่าวัยรุ่นเจนเฮานะ มันก็หายากแล้วนะ ตี้มานั่งเนี่ยปราสาทนี่นะครับ
แม่น อันนี้คือเราจะไปตั้งตี้พม่าแม่นก่อครับ
ครับผม ไปตั้งในพม่า
ครับ
ขึ้นเขาลงห้วยหนตางอี้
อย่างใด แล้วหนตางอย่างใดครับ
อี้
โอ้ แล้วถ้าบ่าเดี่ยวลอครับ บ่าเดี่ยวมันหนตาง
เดี๋ยวนี้เปียงละ
อ๋อ บ่าเดี่ยวนี้เปียงแล้ว เฮาเกตแล้วนะฮะ
เกตแล้ว เปียงละ
อันนี้ก็จะเป๋นทรงอะหยังครับ
ทรงหลังกูบครับปราสาทหลังกูบป๊อกครับ
หลังกูบ หลังกูบ หลังป๊อกนะครับ
หลังป๊อกครับ
อันนี้คือเฮาทำเพื่อหลบสายไฟนะครับ
เพื่อหลบสายไฟครับ
อันนี้ลายนี้มันมีจื้อก่อครับ ลายเนี่ย
ลายนี้ก็มีครับ ลายเป๋นลายแก้วจิงดวงกา ลายตี๋นธรณี ลายบัว
อันนี้ก็จะเป๋นแต้นมันมั้งครับ
ครับ เป๋นแต้น
อ๋อ เป๋นแต้นมันเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นแต้นตี้เอาไว้วางหีบเนาะครับ
ครับ วางหีบ หีบไม้สักอาร์ตครับ
อ๋อ ฮะ
อ๋อ หีบไม้สักครับ
อ๋อ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นเปิ้นฮ้องหลังกูบอี้เนาะครับ
หลังกูบครับ
อันนี้มันก๋านเล่นสีนี่มันฮ้องว่าสีหยังครับ สล่า
สีฟ้าก็น่าดูครับ ชมพูก็น่าฮัก
แล้วถ้าสีโศกล่ะครับ
สีโศกอกหัก
สีลายล่ะครับ
สีลายนี่ก็
สมหวัง
เออ สมหวัง
นี่นะครับ มันก็จะเป๋นบัวเป๋นอะหยังอี้นะครับ นักขนาดเป๋นกิ้วนะฮะ
เป๋นกิ้วครับ
อันนี้ก็สล่าเชิงช่างครูบานะฮะ
ช่างครูบา ครูบาสั่งลุย
เดี๋ยว นี่นะครับ คือเราจะลงกระดาษน้ำตาลก่อนนะครับ เป๋นกระดาษพื้น
ก่อนครับ เป๋นกระดาษรองพื้นครับ
ครับ แล้วก่อนตี้เราจะลงกระดาษสีเงินนี่เหมือนกั๋นนะฮะ
ครับ เราก็จะลงสีเงินเพื่อต้องไปขยำก่อนครับ
ต้องเอาไปขยำ เดี๋ยวเราจะไปผ่อก๋านขยำแหมกำนะครับ
บ่ผ่อแล้วครับ อิดแล้วครับวันนี้ อิดแล้ววันนี้
นี่ครับ ก็จะเป๋นลาย ก็จะมีก๋านสอดสีเกิดขึ้นนะฮะ สอดแววนะครับ ภาพตองแตนกระดาษตอง ทำได้ทัดทอง
อันเป๋นกองปีแป้งครับ
นี่นะครับ ก็จะเป๋น เฮาก็จะใจ๊อันเปิ้นฮ้องว่าพลาสติกในก๋านหูดนะครับ
ครับผม หูด
แล้วก็ไปจุ่มน้ำอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นยอดขันเปิ้นนะฮะ ก็จะเป๋นยอดขันสามจั๊นนะฮะ กี่นาทีแล้ววะ 2 นาทีอยู่ <laughs> สัก 3 นาทีกำลังดี นี่นะครับ ก็จะมีแปรงสีส้มด้วยนะครับ
ครับ แปรง
สีส้มนี่มีคติอย่างไรพ่องครับ
บ่มีครับคติ ขายกระซื้อครับ
นี่ครับพอการทาไม้นะครับ คือก่อนที่เราจะลงกระดาษน้ำตาลนะครับ ก็ต้องทาตี้ไม้ตวยนะฮะ เนาะ ผ่อเชิงช่างปะเนี่ยนะครับ ปดโธ่ นี่ครับ เปิ้นฮ้องว่าแห้งตวยตางนะครับ แดดฟาดลงตี้นี่พอดีนะครับ
แห้งตะโกนลุบลุบลุบ
นะครับ
ตากาวปะบ่ตอนตากาวถือว่าแห้งอ่ะ
ตากาวนี่เป๋นว่าแห้งนะครับ
ตากาวถือว่าแห้งอ่ะ โอ้ อันนั้นเหรอ
ครับ เนี่ย แป๋นว่าอันครูบาจะเผาผูกนะครับ อันนี้ก็จะ ถ้าว่ามันแห้งนะครับ มันจะเข่งนะครับพ่อ ดอก เข่ง ถ้าอย่างหนังกล่อง
เข่งนี่แปลเป็นไทยว่าอะไรครับ
ถ้ามันเข่งนี่แปลว่ามันตึงครับ มันตึง อ้าว
แล้ว
เพราะว่าถ้าว่าเราติดตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้มันแนบไปกับอัน
แนบไปกับพื้นผิวไม้เลยครับ
<laughs> แนบไปกับพื้นผิวปราสาทนะครับ ซึ่งช่างบีนะครับ เป็นผู้ริศนาสิ่งนี้นะครับ การทำเปิ้นนี่นะครับ ก็จะไปยับกระดาษนะครับ ทำให้มันเกิดริ้วรอยที่เรียกว่าอันเป็นขบเป็นแขบอย่างนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียงตอกลายนะครับ ซึ่งเราได้ทำการตอกลายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะลองตี๋ผ่อนะครับ
จะตี๋ผ่อลายที่เราตอกนะครับ
ครับ
ตี๋ค่อยๆ เลิบ ค่อยๆ เลิบ เลิบ เลิบนะครับ มันจะปูด ถ้าเราเลิบแฮงมันจะปูดนะครับ
อ๋อ ถ้าเราเลิบ
ต้องค่อยๆ เลิบ
ค่อยๆ เลิบออก
เนี่ย ค่อยๆ เลิบออก ถ้าเลิบแฮงปูดทันทีเลย
อ๋อ แล้วมันจะทำให้ลายมันยังไงครับ
ลายมันไม่สวยไม่งามเลยครับ
อ๋อ มันจะเป็นบลูดจุดจิตใช่ไหมครับ
เป็นบลูดจุดจิต ปูด
นี่ครับ
ปูดไปปูดมาครับ
มันไม่ใช่ไม้หายบดีนะครับ ที่ว่าจะมาทำตัวนี้ได้
นะครับ กว่าจะได้อย่างนี้
โอ้โห
ไม่หายไป โอ้ นักแข่งก่อนนะครับ
เรื่องสุขภาพเอวนี่จะเป็นยังไงบ้างครับ
เอวนี่ บอกกันดีไหม
เอวนี่ประมาณว่าสะแมงไหมครับ
สะแมงเอวเคล็ดครับ
เอวเคล็ดเลย นี่นะครับ เนี่ย อันนี้พวกก็จะฮ้องว่าลายแก้วสิงดวงนะครับ
มันก็ยากมากกว่าปอเหมือนกันนะครับ
มอกกำปอนะครับ พูดถึงความยากนี่ก็ปะหายปะดีใช่ไหมครับ
มันจะไม่หายปะดีแต่ก็ยากเหมือนกันนะครับ
ยากเหมือนกันนะครับ
ผมดูได้ลายแต่ละลาย
ถือว่าเป็นของที่ว่าอันมหาบดีใครก็ไม่ค่อยมาเยียะนะครับ
ใช่ครับ ต้องบอกให้ลูกหลานต่อไปแน่นะครับ ต้องช่วยกันสืบสานการแต่งปราสาทล้านนาอีกนะครับ
แม่น หื้อคงอยู่แม่นก่อครับ
หื้อคงอยู่กู้กับพุทธศาสนา กู้กับเจียงใหม่เฮา จะได้บ่สูญหายไป
โอ้โห ซึ่งเป๋น พูดถึงว่านี่มันก็จะว่าหายากก็บ่หายากแม่นก่อครับ
บ่หายากครับ เข้าไปหน้าปากซอยนี่ก็มีแหมเนาะ ไปตางก๋างโต้งนี่ก็มีแหมเนาะ ไปตางปากกอง
ถ้าไปตางล่องไปตางวันตกนี่เป๋นป้อหลวงฮบแม่นก่อ
แม่นแล้วครับ
แล้วถ้าล่องกองออกไปปากประตู๋นี่อันไหนอะ ปราสาทไผ
สลาบีนะครับ
สลาบี โอ้ ติดต่อได้นะครับ สลาบีสังปุเลย
ได้ หายใจออกก็บอกเต๊อะ
พูดถึงว่าอันเรื่องชื่อเสียงเขาก็นี่ โอ้ ดังเป็นพลุแตกเลยนะ มาให้บดี
แตกใส่มือวะ โอ้ เอ็นดูมาก
นี่นะครับ เราจะมาผ่อเชิงช่างนะครับ เนี่ย ก๋านติดก๋านหูดนะครับ หื้อได้อย่างใด หื้อได้กิ่วได้บัวตี้
อะไร อ๋อ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นผลงานนะครับ เดี๋ยวถ้าว่ามันแห้งมันแข็งแต่นะครับ มันก็จะยกลายขึ้นมาแหม ซึ่งอันนี้เป็น ต้องฮ้องว่าเป็นหลังแรกนะครับ สลา
ปราสาทแรกครับ
หลังแรกนะครับ นี่ครับ การติดนะครับ
หลังย่อยก็จะมีแหมกำ หลังย่อย โอ้ สูง
สูงยาวเข้าดี
10 เป็น 10 เป็น 20 เมตรพุ้นนะครับ
โอ้โห นี่นะครับ อันนี้คือการตาบนะครับ
ตั้งกระด้างอยู่บนหลังนกหัสดีลิงค์แหมกำครับ
โอ้ย อันนี้คือการรูดนะครับ ใช่ไหมฮะ
แม่นนะครับ
โอ้โห
เก็บแหมมัน
เนี่ยครับ
เดี๋ยวมาหายไปดีนะครับเนี่ย
สลาก็เรียกว่าอันเนี้ยไปตวยคางไปตวยนะครับ
คางไปตวย ให้ ไปตวย คางไปตวย กว่าเด้อข้าวแตงนะครับ ทุกคนผ่อเต๊อะ
ผ่อเอาก็เต๊อะ
ผ่อเอาก็เต๊อะ ไปได้
นี่นะครับ ผ่อนะ เป็นก็เพราะว่าราคามันแพง อายุมันสั้น แหมบ่กี่วันก็แล้ว
ใช่ครับ ยังเป็นสภาวะจำยอม
มันเป็นสภาวะจำยอมก็ได้ว่าได้นะครับ
ครับ ว่าแป๋งปราสาทได้จะดอยนี่เป็นสภาวะจำยอม
อันนี้แป้งกาวที่พ่อติดนี่มัน คุณพ่อติดนี่มันจะเป็นแบบแป้งอะไรครับ
แป้งข้าวเหนียวครับ
โอ้ แป้งมันครับ
เอาแป้งมัน
แป้งมัน ต้นหอมแป้งมัน
ลืมไป
อ๋อ อันนี้กาวนี่เขาเรียกว่ากาวอะไรครับ
กาวลาเท็กซ์ครับ
กาวลาเท็กซ์เนาะ
ATM อะไรเห็นไหม ATM มาได้ครับ
ATM อันนี้เอาไว้กดสตางค์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ กดสตางค์ตี้ไหนครับ
กดที่สลาน็อตเลยครับ
โอ้ สาย นี่นะครับ
สายกล้องเลย
แต่ว่าด้านอันตี้นี่ก็จะมีแมงหวี่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของการติดลายนะครับ มันจะมาตอมน้ำหวาน นี่ครับ เป็นกิ้ว เป็นอย่างเขาก็ต้องหูดหื้อได้ หื้อได้ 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 ทุย หื้อได้ทรงได้งามตี้ดีนะครับ 8 นาทีละ เอาเป็นว่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไปผ่อตอนเผากัน